จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในประเทศไทย ที่มีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม มีความห่วงใยทุกท่าน จึงขอเชิญชวนให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ตามหลัก D-M-H-T-T ของกรมควบคุมโรคดังนี้ D Social Distancing เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร M Mask Wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand Washing ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ T Testing การตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจหาเชื้อโควิด-19 ในกรณีที่มีอาการเข้าข่าย และ T ไทยชนะ สแกนไทยชนะก่อนเข้าออกจากสถานที่สาธารณะทุกครั้ง และขอเชิญชวนให้หันมาใช้บัตร Easy Pass ในการชำระค่าผ่านทางพิเศษแทนเงินสด เพื่อลดการสัมผัสทั้งยังสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการทางพิเศษอีกด้วย